สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้เรามาแปลทั้งสื่อฝรั่งและสื่อเกาหลีที่ชื่นชมน้องลิซ่าถึงเหตุการณ์เมื่อวานกันนะครับกับการที่ลิซ่าแบล็คพิมไปปรากฏตัวที่กรุงโรมประเทศอิตาลีในงานของบุนเกลี่นะฮะรวมถึงล่าสุดมีชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้น้องลิซ่าย้ายสัญชาติมาเป็นสัญชาติเกาหลีเธออย่าเป็นสัญชาติไทยเลยมาดูกันครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างขอเริ่มที่สื่อฝรั่งก่อนเลยนะฮะสื่อฝรั่งเนี่ยเขามีการพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานครับที่นนอองงิซนน่าามแบกะโยูรรขุ นนั่นเองโดยเขาก็จะบอกว่าในโลกนี้มีใครน่ารักกว่าลิซ่าหรือเปล่าแรปเปอร์ b บ a c k พิงคคนนี้สามารถดูเท่บนเวทีแล้วก็ดูน่ารักสุดๆหลังเวทีแฟนคลับจํานวนมากที่โรมนั้นต่างตะโกนคําว่าลลิซ่าเพื่อให้ลิซ่าแสดงการเต้นเพลงนี้วิดีโอเหล่านี้ถือว่าเป็นหนึ่งในแฟนคมที่เรียกได้ว่าใกล้ลิซ่าที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้และแฟนคลับเหล่านั้นก็โชคดีเหลือเกินที่ได้ดูลิซ่าแสดงสดๆไปเลย มักเน่ของวงแบล็คพิงคคนนี้น่ารักมากจริงๆน่าเอ็นดูสุดๆลิซ่านั้นเดินทางไปยังกรุงโรมประเทศอิตาลีเพื่อร่วมงานกับแบรนด์บุนเกรี่และเธอก็ทักทายแฟนคลับเป็นกันเองสุดๆแบบไม่ถือตัวเลยรอยยิ้มของเธอนั้นฉีกกว้างเป็นอย่างมากจนเรียกได้ว่าจะถึงหูอยู่แล้วเขาใช้คาว่าเอียร์ทูเอียร์เลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้โม้แล้วเธอก็ส่งจูบให้แฟนคลับอย่างเป็นระยะแต่แฟนคลับกรุงโรมบอกว่าไม่พอลิซ่าไม่พอแค่ส่งจูบไม่พอคุณต้องเต้นเพลงล,ลิซ่าให้พวกเราได้ดูด้พเาเลลอาาลองลงล เพื่อประกอบจังหวะให้ลิซ่านั่นเองและสุดท้ายก็สมใจอยากครับน้องลิซ่าก็จัดให้แบบไม่ลังเลแม้แต่ท่อนภาษาเกาหลีพวกเขาก็ร้องได้อย่างชัดเจนถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของการมาทริปครั้งนี้ของลิซ่าก็ว่าได้เป็นหัวใจสําคัญเลยทีเดียวหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิซ่าได้ทําการพักรักษาตัวเธอก็ยังไม่เคยแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนอีกเลยและที่นี่ก็เป็นหนึ่งในที่แรกที่เธอได้ทําการแสดงเพลงลิซ่าต่อหน้าผู้คน ปัจจุบันเธอนั้นถือเป็นหนึ่งในผู้ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการแฟชั่นระดับโลกและการเดินทางมากรุงปารีสและกรุงลอมครั้งนี้ก็ตอกย้ำจุดนี้เพิ่มขึ้นยิ่งไปอีกอ่านี่ก็เป็นสื่อฝรั่งนะครับเขาชื่นชมน้องลิซ่าถึงความถ่อมตัวความรักที่มีต่อแฟนคลับและแฟนคลับรักเธอขนาดไหนมาดูทางสื่อเกาหลีบ้างครับไม่ใช่เจ้าไหนนะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมอย่างดิสแพดนั่นเองนะครับสื่อจอมแฉแต่พอเอิญน้องลิซ่าไม่มีอะไรให้แฉะนะฮะมีแต่เรื่องราวดีๆพี่ดิสแพดก็เลย,อ,ย,แบบย,ยอนจริงๆ ล่าสุดนะครับเขาเอาภาพของน้องลิซ่าจากไอจีน้องลิซ่าเนี่ยแหละมาเขียนเป็นเนื้อข่าวโดยเขาบอกว่าขาของน้องลิซ่านั้นสวยมากจริงๆเป็นรูปถ่ายจากที่กรุงปารีสฝรั่งเศสเมื่อไม่นานมานี้ลิซ่าได้มีโอกาสไปเยือนกรุงปารีสฝรั่งเศสแล้วเธอก็ถ่ายภาพสวยๆมาให้พวกเราได้ดูกันลิซ่านั้นโพสตเกี่ยวกับกิจวัตรประจําวันของเธออยู่หลายรูปเลยทีเดียวโดยลิซ่าได้โพสร,รูปนี้นั่งอยู่ที่ระเบียงของโรงแรมที่ตกแต่งสไตล์ยุโรป สัดส่วนของลิซ่านั้นเป็นที่ดึงดูดอย่างมากเธอดูเหมือนตุ๊กตาเลยทีเดียวโดยองค์ประกอบของขาที่ยาวโดดเด่นในขณะที่เพลงมันนี่ของลิซ่าล่าสุดก็ทะลุ500ล้านครั้งบน s p อ t i f y เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับยอดสตรีมกลายเป็นหนึ่งในศิลปินเคป็อปที่ทำสถิติยอดนีเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วยอ่านี้ก็เป็นสื่อจากดิสเพลนะครับมาชื่นชมถึงรูปร่างสัดส่วนของน้องลิซ่าต้องเรียกเลยว่าเธอเป็นคนที่ถ่อมตัวและสวยสุดๆนั่นเองนะฮะแถมเก่งสุดๆอีกต่างหา,ก,งงากแล้ว ในขณะที่มีเรื่องราวดีๆมากมายนะครับก็มีเรื่องราวที่ทําให้แฟนคลับชาวเกาหลีเนี่ยแอบกังวลใจเล็กๆ หรือไม่รู้ว่าพวกเขาแซวกันขำๆม,ม,มากกว่านะล่าสุดหลายคนน่าจะทราบแล้วนะฮะว่าน้องลิซ่าเนี่ยได้มีโอกาสเป็นตัวแทนระดับเอเชียให้กับแบรนด์แบรนด์หนึ่งอีกแล้วอ่าที่ไม่นานมานี้ครับเปิดตัวสอสวันนี้แล้วก็มีประเด็นที่เรียกได้ว่ามาม่าค่อนข้างร้อนแรงนะฮะมาม่าวยวๆยำๆกันเลยทีเดียวโดยมีการถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายต่างๆในประเทศไทยนะฮะว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วการเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายโดยก็มีข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเผยแพร่สิ่งเหล่านี้มาด้วยนะครับผมขออนุญ,ญาตละเว้นคําต่างๆนะฮะจะได้รอเช่นเดียวกัน โดยต้องโพสต์ภาพที่ไม่มีเครื่องดื่มเหล่านี้ไม่มีข้อความอวดอ้างสรรพคุณต่างๆแล้วก็เบอร์ภาพเครื่องดื่มออกไปด้วยนะฮะซึ่งก็ต้องถือว่าน้องลิซ่าเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ผู้หญิงคนแรกและคนเดียวของแบรนด์นี้ในระดับเอเชียอีกด้วยทีนี้มีชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนนะฮะมาถกเถียงกันเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ว่าเอทำไมกฎหมายในประเทศไทยถึงต้องเบอร์สิ่งเหล่านี้ออกไปเออจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเป็นการโปรโมทในต่างประเทศนะฮะจนชาวเน็ตแซวว่าเอ๊หรือว่าลิซ่าย้ายเป็นสัญชาติเกาหลีเลยดีไหมจะได้ไม่ต้องเจอเข้อกฎหมายตรงนี้ในขณะที่คอมเมนต์อีกจํานวนมากนะครับก็จะมีการพูดเกี่ยวกับประเด็นการเมืองประเด็นศาสนาแล้วก็ประเด็นต่างๆที่เรียกได้ว่าละเอียดอ่อนมากจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่เอาคอมเมนต์มาอ่านนะฮะ แต่จากสิ่งที่บอกเล่าไปท่านผู้ชมก็น่าจะพอเข้าใจแล้วแหละครับว่าชาวเกาหลีนั้นต้องการสื่อว่าอะไรแต่เห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะว่าแบบเออคนเกาหลีรักน้องเพิ่มขึ้นจริงๆนะชั่วโมงนี้แต่ก่อนต้องเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างต่อต้านนะฮะไม่อยากให้ลิซ่ามาอยู่ในเกาหลีไม่อยากให้มาหากินในเกาหลี แล้วก็มีการพูดดูถูกเหยียดหยามต่างๆนานานะครับแต่มาวันนี้ครับ56ปีที่ผ่านมานี้กลายเป็นว่าคนเกาหลีนั้นอยากให้นองลิซ่ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาเพราะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศต่างๆมากมายนั่นเองนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับวงการเคป p อปทำลายสติต่างๆระดับโลกโดยเฉพาะเห็นได้ชัดนะฮะหลังจากที่นองลิซ่ามีการปล่อยโซโล่ออกมา คนเกาหลีรักน้องเยอะมากขึ้นจริงๆครับติดอันดับหนึ่งในประเทศที่ซื้ออัลบั้มน้องลิซ่าเยอะที่สุดในโลกเลยนะครับรู้สึกจะอันดับหนึ่งเลยนะฮะคลิปนี้ก็รวมเรื่องราวดีๆเช่นเคยนะครับแล้วก็สารับแฟนคลับต่างๆที่เผยภาพเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะฮะก็ต้องระวังไว้นะฮะเกี่ยวกับกฎหมายไทยในการเผยแพร่ภาพเครื่องดื่มเหล่านี้ฮะไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับเงินนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะรวบรวมเรื่องราวดีๆเช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ มีความคิดเห็นอะไรก็แสดงไว้ได้เลยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้า